สำหรับ การประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐานสี่ ในเรื่องของการเจริญ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งเป็นฐานที่สี่ พระพุทธเจ้าให้เรากำหนด <coughs> พิจารณา เห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย คำว่าธรรมะ แปลว่าสภาวะ หรือสภาพ ที่ทรงไว้ซึ่งความจริง ความจริงอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง แม้กาลเวลาจะ <coughs> ผ่านไป เป็นพันปี 2,000 ปี ก็ยังเป็นเช่นนั้น ได้แก่กุศลธรรมคือความดี ความดีเป็นสิ่งที่ไม่มีโทษให้ผลเป็นความสุข เมื่อเราทำดีเมื่อไหร่ใจเราก็เป็นสุขเมื่อนั้น อกุศลธรรมก็คือความชั่ว ความชั่วทางกายทางวาจาหรือทางใจ ถ้าเราเบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่นให้ได้รับความเดือดร้อน ใจเราก็จะมีทุกข์ เพราะนั้นความชั่วหรือความไม่ดีนั้นก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ควรงดเว้น ฉะนั้นกุศลธรรมหรืออกุศลธรรม ก็เป็นเช่นนั้น หรือสิ่งที่เรียกว่า อัพยากตธรรม คือธรรมที่ไม่ดีหรือไม่ชั่ว สิ่งนี้ก็คือสภาวะเช่นรูปของเราเนี่ยเช่นมือของเรา นี่จัดเป็นรูป รูปนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ดีหรือไม่ดี ถ้าเรามือเราเนี่ย ไปลักเล็กขโมยน้อย ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็กลายเป็น อกุศล แต่ถ้าเราเอามือนี้มาไหว้พระสวดมนต์ มาทำความสะอาด วัดวาอารามหรือทำประโยชน์อย่างอื่นก็เป็นกุศล แต่โดยส่วนปกติแล้วรูปนี้ก็ไม่ได้เป็นกุศลหรืออกุศลอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน พระองค์ให้เรากำหนด พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย ซึ่งมีอยู่ มีนิวรณ์ที่เราได้ประสบ ขันธ์ สภาวะของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่อยู่ในตัวเรา หรืออายตนะภายในอายตนะภายนอก ตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าปรารถนาน่าพอใจ โพชฌงค์และสัจจะ ทั้งห้าหมวดนี้เรียกว่า ธรรมในธรรมทั้งหลาย เพราะนั้นให้เราพิจารณาว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับเราหรือไม่ เช่นในเบื้องต้นนิวรณ์ความง่วงความฟุ้ง มันเกิดขึ้นนี่ก็คือสภาวธรรมที่ปรากฏ ถ้านิวรณ์นั้นยังมีอยู่ในจิตของเราเราก็รู้ หรือนิวรณ์ของเรามันบรรเทาเบาบางลงไปเราก็รู้นะความง่วงความคิดความฟุ้ง นี่เขาเรียกว่าพิจารณาธรรมในธรรมทั้งหลาย ว่ามันในปัจจุบันนี้มันมีอยู่ในจิตของเราหรือไม่ หรือมันมีแล้วเราจะบรรเทาให้มันเบาบางลงไปอย่างไร และเราจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ในครั้งพุทธกาลพระพุทธองค์ได้ ทรงแสดง ธรรมในเรื่องของธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน พระองค์เวลาสั่งสอนธรรมะ กับพระภิกษุ พระองค์ก็เอาสิ่งที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมาสอน ไม่ได้เอาสิ่งที่มัน เกินธรรมชาติหรือลึกซึ้งจนเรามองไม่เห็น ครั้งหนึ่งที่พระองค์ได้ประทับอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ คงคา พร้อมด้วยพระภิกษุจำนวน500รูป พระองค์ชี้ไปในแม่น้ำมันมีขอนไม้ขอนหนึ่ง ขอนไม้เป็นท่อนๆเนี่ย ลอยอยู่กลางแม่น้ำ พระองค์ก็ตรัส บอกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุ เธอเห็นขอนไม้ ท่อนนั้นไหม ภิกษุทั้ง500ก็กล่าวทูลว่าเห็นพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า ขอนไม้ขอนนี้เนี่ย ถ้ามันไม่ถูกอันตราย8อย่าง ทำให้มัน <coughs> สิ้นไปหรือหมดไป มันก็จะลอยไปสู่มหาสมุทร คือทะเล ขอนไม้นั้นน่ะถ้าไม่ถูกอันตราย8อย่าง มันก็จะลอยไปสู่ ทะเลในที่สุด เพราะว่าแม่น้ำ จุดสิ้นสุดก็ไปบรรจบกันที่ทะเล หรือมหาสมุทร พระองค์ก็เลยบอกว่า ขอนไม้นั้นน่ะถ้ามันไม่ติดฝั่งใน อันตรายข้อที่หนึ่งไม่ติดฝั่งใน สองไม่ติดฝั่งนอก สามถ้ามันไม่จมลงในน้ำ สี่ถ้ามันไม่เกยตื้นบนหาดทรายหรือสันดอนที่อยู่กลางแม่น้ำมันก็จะลอยไปสู่ทะเล ห้า ขอนไม้นั้นถ้าไม่ถูกมนุษย์ นำเอาไป อาจจะนำไปทำเป็นเชื้อฟืน ในการหุงต้มอาหารอย่างนี้เป็นต้น หก ถ้าขอนไม้นั้นไม่ถูกอมนุษย์นำเอาไป อมนุษย์ก็คือพวกเทวดาที่ สิงสถิตอยู่ในสถานที่ต่างๆ เจ็ด ขอนไม้นั้น ถ้าไม่จมดิ่งลงในวังวน ในแม่น้ำเวลาที่มันอยู่ตามคุ้งน้ำเนี่ย ถ้าหากว่า น้ำมันไปกระทบกันมันจะมีวังวนอยู่ แล้วเอาวัตถุอะไร โยนลงไปมันจะดูดลงไปแล้วก็ไปอยู่ไปใต้ แม้ถ้าไม่จมดิ่งลงในวังวนมันก็ไปสู่มหาสมุทร แปดขอนไม้ถ้าหากว่า ไม่เปื่อยยุ่ยสลายลงในแม่น้ำมันก็ไปสู่มหาสมุทรคือทะเล เนี่ยอันตราย8อย่างที่จะทำให้ขอนไม้นั้นไม่สามารถที่จะไปสู่มหาสมุทรคือทะเลได้ ทีนี้พระองค์ก็น้อม เอาตัววัตถุนั้นน่ะ เข้ามาสู่ธรรมะคือการปฏิบัติ ขอนไม้ก็คือขันธ์ห้าคือตัวเราเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปเป็นสิ่งที่จะต้องแตกสลายไปด้วยความเย็นความร้อน ร่างกายเราถ้าไปเจอในสถานที่ที่มีอุณหภูมิเย็นจัดเราก็ทนไม่ได้ที่หนาวจัด เราก็ทนไม่ได้ อยู่ในสถานที่ที่มีอุณหภูมิสูง เกิน50กว่าองศาขึ้นไปนี่ก็ทนไม่ได้เหมือนกัน ในประเทศอินเดียก็คนตายเป็นจำนวนมาก เนี่ยโลกมันจะต้องแตกสลายไปด้วยความเย็นความร้อน เวทนาคือความเสวยอารมณ์สุขทุกข์หรืออุเบกขา สัญญาคือความจำ เราจำคนโน้นได้คนนี้ได้จำเรื่องราวต่างๆได้นี่ก็สัญญา สังขารคือการปรุงแต่งที่เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล วิญญาณก็คือจิตที่ทำหน้าที่รู้อารมณ์ ทางตาก็เรียกว่าจักขุวิญญาณทางหูก็เรียกว่าโสตวิญญาณ ทางจมูกก็เรียกฆานวิญญาณ ทางลิ้นก็เรียกชิวหาวิญญาณ จิตไปรับรู้ทางกายก็เรียกกายวิญญาณ จิตรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจเรียกว่ามโนวิญญาณ เนี่ยร่างกายหรือคนเราประกอบไปด้วยขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ ดังนั้นพระองค์ตรัสว่าขันธ์ห้าเนี่ยเปรียบเหมือนกับขอนไม้ ขอนไม้ที่มาลอยอยู่กลางแม่น้ำ ทีนี้ถ้าขอนไม้มันไม่ ถูกอันตราย8อย่างมันก็จะลอยไปสู่มหาสมุทร คือทะเล มหาสมุทรหรือทะเลก็เปรียบเหมือนกับพระนิพพาน ที่เป็นที่สิ้นกิเลสและก็ความทุกข์ ทีนี้ขอนไม้ถ้าถูกอันตราย อันดับแรกคือติดอยู่ในฝั่งใน ฝั่งในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกาย ในปัจจุบันเราจะเห็นว่าคน มีการทำศัลยกรรมกันมากมาย ตาไม่สวยก็ไปทำตา จมูกไม่สวยเราก็ไปทำจมูก ปากไม่สวยเราก็ไปทำศัลยกรรม คางไม่สวยก็ไปทำคางอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยเขาเรียกว่าติดในฝั่งใน บางคนเสียค่าทำศัลยกรรมเนี่ย เป็นร้อยล้านก็มีนะ ไปทำถึงประเทศเกาหลีไปทำอะไร มากมาย เนี่ยเรียกติดฝั่งใน พอติดฝั่งในแล้วก็ไม่มีโอกาสจะมาปฏิบัติธรรมอย่างเราเนี่ย ไม่ได้มีโอกาสมาเดินจงกรมไม่ได้มีโอกาสมานั่งสมาธิ ทีนี้ขอนไม้นั้นก็เลยไม่ลอยไปสู่มหาสมุทรคือทะเลคือพระนิพพานเนี่ยเขาเรียกติดฝั่งใน ทีนี้ถ้าขอนไม้ไปติดฝั่งนอกก็คือติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่น่าปรารถนาน่าพอใจ ตาเราไปเห็นรูปสวยอยากได้ ถ้าเรามีเงินมีทรัพย์สินเงินทองก็ไปแสวงหามาตอบสนองความต้องการ ถ้าไม่มีบางครั้งก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินทำให้เป็นทุกข์อีก เพราะนั้นการที่เราไปติดฝั่งนอกไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เพื่อที่จะได้มาครอบครอง เราก็จะไปติดฝั่งนอกก็ไม่มีโอกาสจะมาประพฤติปฏิบัติ ทำให้ไม่มีโอกาสที่จะพ้นทุกข์ก็คือเข้าสู่มรรคผลนิพพานอย่างนี้เป็นต้น อันตรายข้อที่สามก็คือ จมลงในแม่น้ำ เปรียบเหมือนกับคนเนี่ย เกิดความยินดีพอใจ ในสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต เช่นบางคนรักสัตว์ รัก แมวรักสุนัขรักสัตว์เลี้ยง บางคนก็เอามานอนด้วย นอนในห้องแอร์ พอสัตว์นั้นตายไปอายุขัยมันมีอายุขัยมันมี พอสัตว์นั้นตายก็เกิดความทุกข์ เกิดความเศร้าโศกเสียใจ จะไปไหนก็เกรงว่า สัตว์ที่เราเลี้ยงมันจะได้รับความลำบากไม่มี ใครเอาอาหารให้กินก็ไปไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่คอยดูแล นั้นจึงไม่มีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะไปสู่ ความดับทุกข์ นี่เรียกอันตรายข้อที่สามคือจมลงในน้ำ ข้อที่สี่คือไปเกยตื้น แม่น้ำเนี่ยเวลามันมีโค้งมีอะไรเนี่ยมันจะมี ดินที่ไปไหลกองไปแล้วก็ค่อยๆสั่งสมขึ้นจนเป็นสันดอนอยู่กลางแม่น้ำนี่พอสิ่งที่เป็นวัตถุลอยมาก็ไปติดอยู่บน หาดหรือว่าสันดอนกลางแม่น้ำมันก็ไม่ไปสู่ทะเล ทีนี้สันดอนกลางแม่น้ำก็เปรียบเหมือนกับ บุคคลที่มีทิฏฐิมานะความหยิ่ง ยโสว่าตนนี้ดีกว่าเขาหรือประเสริฐกว่าเขา หรือเสมอเขาอย่างนี้เป็นต้น นั้นมานะนี่มันจะกั้นไม่ให้เราได้บรรลุธรรมเช่นพระเถระที่ว่าทรงพระไตรปิฎก ท่านก็จะมีอัตตาก็คือว่ามีความสำคัญตนว่าเราดีกว่าเขาเลิศกว่าเขาเก่งกว่าเขา อันเนี้ยมันก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะพ้นจากความทุกข์ไปได้ ถ้า ขอนไม้นั้นถ้าถูกมนุษย์นำเอาไปก็เหมือนกับ เราไปคลุกคลีกับบุคคลอื่น มั่วสุมในการ พูดคุยสนทนาเราไม่ได้มาปฏิบัติมาคุยกันมันก็ได้ไม่เกิดสมาธิไม่เกิดปัญญา เนี่ยเราปฏิบัติถ้าเราปิดวาจาหรือไม่พูดกันระหว่างผู้ปฏิบัติมันก็ช่วยให้สมาธิเราดีขึ้น เพราะนั้นการปฏิบัติเราจึงควรที่จะปิดวาจาไม่พูดคุยไม่สนทนากันไม่คลุกคลีกัน การปฏิบัติมันก็จะเกิดการพัฒนาขึ้น หกขอนไม้นั้นถ้าหากว่า <coughs> ไม่ถูกอมนุษย์นำเอาไป คนเราเนี่ยถ้าทำความดี เราก็จะหวังผลก็คือจะได้ไปสู่สุคติคือโลกสวรรค์ นี่เราไปติดในความดี บุญกุศลที่เราทำมันก็ส่งเราไปอยู่ไปเกิดในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง แต่อายุขัยของเทวดาก็มีอยู่ ดังนั้นถ้าหมดบุญหรือหมดอายุขัยก็ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด ก็ยังต้องได้รับทุกข์อยู่ใน วัฏสงสาร ถ้าขอนไม้นั้น จมดิ่งในวังวน ก็คือ เราไปยินดีในวัตถุกามคุณอารมณ์ยังถอนตัวไม่ขึ้น นั่นแหละมันจะดูดเราเข้าไป เราไม่สามารถที่จะตัดกามคุณคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าปรารถนาน่าพอใจได้ ก็เหมือนกับเราจมดิ่งไปในวังวน ของกาม อันนี้ก็ไม่สามารถจะไปสู่มรรคผลนิพพานได้ สุดท้ายก็คือสอนไม้นั้นถ้ามันเปื่อยยุ่ยสลายลงในแม่น้ำมันก็ทำให้ไม่สามารถจะไปสู่ พระนิพพานได้เช่นเดียวกัน เพราะนั้นในการประพฤติปฏิบัติเราต้องระวัง ในการที่เราประสบอารมณ์เช่นไม่ติดฝั่งในไม่ติดฝั่งนอก เวลาเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสเนี่ยให้พยายามกำหนดเห็นหนอได้ยินหนอ เราก็จะไม่ติดฝั่งในไม่ติดฝั่งนอก เราก็สามารถที่จะไปสู่ ทะเลคือมรรคผลนิพพานได้ นี่คือลักษณะของธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงกับพระภิกษุทั้งหลาย และก็สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในชีวิตประจำวันถ้าเราไม่ติดฝั่งในไม่ติดฝั่งนอกเนี่ยชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นอีกมากมายเพราะเรารู้เท่าทัน สภาวะที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริง ดังนั้นในการประพฤติปฏิบัติถือว่าเรามีโอกาสโชคดีที่เราได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติด้วยการฝึกฝนพัฒนาตน ให้มีสติ ให้มีสมาธิและมีปัญญา มีผู้ปฏิบัติธรรมท่านหนึ่ง ตอนก่อนที่จะเข้ามาสู่สำนักปฏิบัติ ก็เป็นคนที่เป็นอาชีพก็คือทหาร ทหารก็ ดูแล อยู่ตามชายแดน ทีนี้เท้าท่านเนี่ยก็ไปเหยียบกับระเบิด ทำให้ ขาเนี่ย ขาดก็ต้องตัดขา ตัดขาแล้วก็เดินไม่ได้ พอเดินไม่ได้ เขาก็มีความสนใจในการประพฤติปฏิบัติ เข้าไปในสำนักปฏิบัติเนี่ยก็ต้องนั่งบนรถเข็น รถวีลแชร์ ทีนี้เวลาที่ผู้ปฏิบัติธรรมท่านอื่นได้เดินจงกรม ท่านไม่มีขาเนี่ย ก็เลยมองเท้าของผู้ปฏิบัติธรรม ท่านอื่น เวลาเขายกเท้า ใจเขาก็ไปกำหนดที่เท้าของคนอื่นกำหนดไว้ยกหนอ เวลาคนอื่นเขาย่างเท้าไปก็กำหนดตามว่าย่างหนอ บอเท้าคนอื่นเขาวางเท้าลงก็กำหนดในใจว่าเหยียบหนอ ว่าไม่มีเท้าแต่เดินแต่ว่าใช้สายตาในการกำหนด จิตเขาก็เป็นสมาธิจากการที่มองเท้าคนอื่นขณะที่เดินจงกรม นี่แหละถือว่า มีวิกฤตที่เราไม่มีเท้าแต่ก็เอาโอกาส ที่ ใช้เท้าของคนอื่นในการเดิน เพราะนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เรายังมีเท้าเป็นของตนเองและก็สามารถที่จะเดินจงกรมได้ด้วยตนเอง ฉะนั้นเรามีโอกาสที่มาปฏิบัติเราก็พยายามกำหนดสติให้มากขึ้น สตินี้ยิ่งมากยิ่งดี เราสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ เราจะได้รู้เท่าทันอารมณ์ที่มากระทบใจ อย่างวันแรกๆเนี่ยสติเราอ่อนเราจะเห็นได้ว่า ความคิดความฟุ้งความง่วงมันเข้ามาตลอด แต่พอเราเริ่มพัฒนาสติได้มากขึ้น ความคิดความฟุ้งความง่วงก็น้อยลง สติสมาธิปัญญาเราก็เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ฝึกปฏิบัติ ด้วยการเดินจงกรมและการนั่งสมาธิ เพื่อเป็นการพัฒนาสติของเรา เรายังมีโอกาสที่ปฏิบัติธรรม ไม่ต้องไปคิดถึงอดีตอนาคต ให้อยู่กับปัจจุบัน ถ้าเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน เมื่อนั้นเรามีความก้าวหน้า และโอกาสที่เราจะทำมันก็น้อย อย่างพระอานนท์เนี่ย พรุ่งนี้จะ ทำสังคายนาแล้ว ท่านก็เร่งรีบประพฤติปฏิบัติ สุดท้ายท่านก็ได้บรรลุ เป็นพระอรหันต์ทันต่อการทำสังคายนา ในเวลาวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการปฏิบัติ ก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติ เพื่อเป็นพุทธบูชา บูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านได้แนะนำสั่งสอนพุทธบริษัท ให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดี และนำผู้ปฏิบัติไปสู่ความพ้นทุกข์และความดับทุกข์ ฉะนั้นในช่วงเช้านี้หลังจากที่เราได้รับประทานอาหารแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติด้วยการเดินจงกรมและนั่งสมาธิเป็นลำดับไป จนกว่าจะถึงเวลา 10:45 น.โดยประมาณ และก็จะมีการสอบอารมณ์ต่อในช่วงเช้า นั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ออกความสุขความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีกับโยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่านเทอญ